สบายดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปตัดเหล็กที่เลยออกมาเชื่อมนะพี่น้องเอ้ย เออเชื่อมยื่นออกมาอีกนะเพราะว่ามันไม่ไม่พอดีกับหลังคานะทุกท่าน เออ ต้อง เราก็เลยเลือกว่าจะตัดหลังคาหรือว่าสีปล่อยพิมพ์ไปแบบนั้น หรือยังไงก็เลย
โซลาร์เซลล์เอาใส่มองตัวนึงเด้อ
ต่อ
มองมันบาดาลพุ่น มองบาดาลโยกพุ่น
เออตั้งหนอกเราจะเนาะแม่นอยู่
เออโซลาร์เซลล์มันมีปองให้ลงแต่มีปองหนึ่งอยู่ที่มันมีช่องให้แดดตลอด เอาเรามองบาดาลมาเลย
ธรรมดาเลยเนาะ
เออมองบาดาลโยก
<coughs> ได้ได้ได้
กลางเดินเลย
ผู้นี้
ย่างย่างไปบ่ต้องอัน
เพราะว่ามีมันมีอยู่หาอันนึงก่อน
มืดเนาะประเดี๋ยวเนาะ
ผู้นี้อันพญานาค
แต่วันนี้ตัวนี้ที่ถอดมาถอดมาถอดก็แล้วแต่
พญานาคก็แนมเห็นผู้นี้
เดี๋ยวทำอันย่างให้พญาละแล้วบอก
ที่เอาอันตัวที่เป็นสปอตไลท์ใส่ มันส่งมาทันที
ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาดนเลยเท่า
เอาเอาเอา
อยากจีบอยากเว้า
เอาตัวนี้ใส่ตัวที่เป็นสปอตไลท์
หาวน้ำสาวสิบสี่
มันส่งมาเพิ่ม
พญานาค
แม่นบ่ตาหนู
โอ้สิบสี่ดูอะไรนี่สิบสี่
ตัวนี้เป็นสปอตไลท์ เออแผงมันเลย
ประหารที่มาเรียงานเลย
ตัวนี้ก็คู่กันนี่ละ มันก็ได้หลายๆอันอยู่ เอาไม่ออกไปด้วยทั้งหุ่น
ตัวนี้เราไปตัวถอน
อ๋อนี่ไม่นี่แม่จะเป็นไร
ตัวนี้
แล้วแต่ ได้กันใส่ แต่ว่าตัว
เอาไปทางทางข้างล่างจ้ะ
สปอตไลท์ ตัวสปอตไลท์นี่ใส่ซองมองที่ว่า นี่แหละถ้ามองมัน ลงลงอ่ะนะลงเก็บฟองอ่ะ แล้วว่าใส่ซองมันทั้งหุ่นนะทั้งโลก เออ แล้วบัดนี้ก็โซลาร์เซลล์ใส่มองบาดาลของมันที่เหลือก็แล้วแต่ พวกความมืดมันก็พุ่นละความมืด
ใหญ่บ่บ่บ่ใหญ่งาม
โอ้บักใหญ่อย่างใหญ่นี่เฮือกขนาดนี้นี่
อืมเนาะ
เออหูขนาดนี้
ตาหนูชอบเลย
นี่ใหญ่นี่
บัดทีนี้เราไฟดับแล้วอันสำนักสงฆ์นี่แจ้งจังป้างเลยบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวห้ามันมีสอดอยู่ละ
แย่งกันฟังเลย
มือมือมือไฟดับคือสิแบบดับเหรอ ย่านไฟดับกูได้จังคัก
ภาพมัน เต็ละที่ตัวนี้ภาพมันเอาแผ่นภาพบ่ตัวนี้
เออ
อืม ละละละไอ้ฟาดไปนี่
เลยมาอย่าง
ไปมาอย่างเลยมาเลย รถไฟก็ลง
รถไถมาเนาะ
หรือ รถเป็นงั้นรถละมารถโล รถฮีบรถโลงมัน
อืม
มันรถ
คล้ายๆรถนั่นแหละ
รถขายฮีบขายโลงนะ
เออ
ผมมาจากละวะ
เป็นมหาพระอาจารย์เพิ่น
รถหีบ
ที่รถโลง
คนหีบคนนั่นแหละ
แบบนี้
รถขายโลงมานะท่าน
มันติดต่อไว้นะแบบนั้นนะ
เป็นไผ
ต่อมาด้วยช่างเป็ดบอก
เจ็ดแสนบ่นี่ คือคือเด้
เจ๊แตน
เจ็ดแสนน่ะกางเกงลายแบบนี้ฮะ
มาอย่าง
ผมติดต่อมาประมาณ
แตน แตนตามให้
รถขายโลงมานะท่าน
เออแม่น
เออเราทานมันมา
มันเอาทานมา
ทานที่ใช้มาเอาเครือมันเกี่ยว
บ่คือมันแค่ว่าเอา
แล้วมันแก้ว
อยู่ว่าข้างหลัง
เชื่อมันแก้ว
เดี๋ยวมันเต็งกัน
มานับกันหอดถึงได้
แล้วมันเหลือไม่อาจารย์
ยัน
นี่ปลูกกันได้ได้เผือกเนาะ
เกิดน้ำบอก
เผือกสามต้นเผือกจีนนะ
เออพวกจีนนะคักพวกจีนท่านน่ะ
โอ้ตาดิกูมันก็ได้
สุดยอดพวกจีนท่าน
นี่ยังห้องน้ำบ่เป็น
เมียนไปตรงน้
เผือกจีนเนี่ยมันเป็นหัวในใจครับนี่โอ้ย ดูสิ มีเผือกยังทำเผือกจีนสักอย่างเลยแต่มูบรรดาเผือก
มักมักกัน มักดึงเพือกนี่เนาะจังเนาะ
ขนาดเอฟซี
เออ
อาจารย์เอาจีวรให้บ้าง
เอายังมาล่ะยาย
เอาเผือกเอาเอามันแก้วมาให้เพิ่นผูกเพิ่นอยากได้เครือมันแก้ว
โอ้ดีจะมาตอบสั่นเนาะเอายังมาเลยยายเผือก
เออ
โอ้ย
เผือกคำเดียวเราให้
โอ้สั่งเฟซมาแบบรวดเร็วเลย
ไวแล้วทำคลิปธรรมดาแล้วทำ
ที่
ว่าไล่สองตัว
อืม
เรื่องนั่นแหละ โอ้
เนาะ
ตั้งหกโมงหกโมงหกโมงยังมาแรกอยู่
ของคอยของคอยก็ตั้งหกโมงครึ่งตีห้าครึ่งมันสิละ
บอกมันสิปิดเองเลยเนาะ
เออปิดเองอย่างนั้นคอยขี้ข้านเปิดรีโมทก็บ่เปิดรีโมทก็มีแต่ว่าคอยบ่เปิด
ตั้งหกโมงแรกหกโมงเช้าเลยนะ
เออ
คือผมไม่ได้ทัน
คอยคือกัน
พอหมดเวลามันเองหมดเวลามันมันมันสิรับเองมัน
เมื่อไรมันมีแดด หกทุ่มมันก็บดได้สักเอ้ย
บอกก็จะคนได้
เต็มที่เนาะ
เออมันสาดเต็มที่
เมื่อไรซาดว่าเต็มที่มันก็สิบอกซาดกูตืมแน่มันก็สิบอก
เอายังสาดบ่มีไฟ
มันก็สิห้องอยู่นั่นแหละ
ต้องเอาเสียงแดด
แบตสิหมดแล้วแบตมันก็สิหมดแล้วมันวางสิได้
มันมีแต่แดด
เสียบหูดังโลด
ต้องเจ้าเต็มบน
หาแล้วล็อก
เนาะสะ
ไปหาแนวหนัง
เลี้ยงปลาผม
เลี้ยง